สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาดนตรี-นาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่อง หลักการชมการแสดง จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายเกี่ยวกับหลักในการชมการแสดงได้ 2. ปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามหลักในการชมการแสดง 3. เห็นความสำคัญและประโยชน์ของการแสดง สาระสำคัญ การมีมารยาทที่ดีในการชมการแสดง จะทำให้ผู้แสดงมีสมาธิในการแสดง ทำให้แสดงได้ดี ทั้งยังส่งผลให้ผู้ชมได้รับความสุข ความสนุกสนานเพลิดเพลินในการชมการแสดงอีกด้วยนะคะ ค่ะ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนต้องเคยชมการแสดงนาฏศิลป์มาแล้ว ในการแสดงนาฏศิลป์นั้น นอกจากจะมีผู้แสดงที่แสดงเป็นตัวละครต่างๆแล้ว ยังมีผู้ที่เกี่ยวข้องที่สำคัญอีกคือผู้ชม ในการชมการแสดงที่จะให้การแสดงนั้นเกิดความสนุกสนาน เกิดอรรถรส เกิดความเพลิดเพลิน และชมการแสดงได้อย่างราบรื่น เราจะต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของผู้แสดงที่ดี และบทบาทหน้าที่ของผู้ชมที่ดีนะคะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าผู้แสดงคือใคร ค่ะ ผู้แสดงก็คือผู้ที่ต้องแสดงบนเวที เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของการแสดงผ่านตัวละครที่ได้รับบทบาท หรือถ่ายทอดลีลาท่ารำที่สวยงาม ผ่านการแสดงนาฏศิลป์ชุดต่างๆค่ะ บทบาทหน้าที่ของผู้แสดง ถ้ารับบทบาทเป็นตัวละครตัวใดก็ตาม ก็จะต้องแสดงให้สมบทบาท ทั้งสีหน้าท่าทาง ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกให้ผู้ชมได้รับรู้ และถ้าเป็นผู้แสดงร่ายรำทางท่านาฏศิลป์ ก็จะต้องแสดงให้อ่อนช้อย สวยงาม เพื่อให้ผู้ชมเกิดความรู้สึกประทับใจ ทั้งนี้ผู้แสดงควรแสดงตามบทบาทที่ได้รับอย่างตั้งใจ มีวินัย ทุ่มเทในการฝึกซ้อม แสดงอย่างเต็มความสามารถ มีจิตสำนึกในการแสดงที่ดี และต้องรู้จักรับผิดชอบต่อผู้ชม และเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ นักเรียนได้ทราบเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของผู้แสดงแล้ว ต่อไปเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของผู้ชมกันบ้างนะคะ ผู้ชมคือใคร ผู้ชมก็คือผู้ที่ไปชมการแสดงเพื่อหาความรู้เกี่ยวกับการแสดง หรือเพื่อหาความสนุกสนานเพลิดเพลิน มีบทบาทหน้าที่คือ ต้องชมอย่างตั้งใจ ถูกต้องตามหลักของการชม และที่สำคัญต้องมีมารยาทในการเป็นผู้ชมที่ดีค่ะ ในการชมการแสดงให้เกิดความสุขความเพลิดเพลินนั้น เราจะต้องรู้จักหลักการแสดงดังนี้ 1. ควรศึกษาเกี่ยวกับท่ารำที่ใช้แสดง 2. เราต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบ 3. ต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับการแต่งกายของผู้แสดง 4. ต้องเข้าใจเกี่ยวกับการออกแบบฉาก แสง เสียง 5. ต้องเข้าใจบทบาทฐานะของตัวละคร และต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวหรือการแสดง ในฐานะผู้ชม เราควรปฏิบัติตนตามมารยาทในการชมการแสดงดังนี้ 1. ศึกษาข้อมูลของการแสดงก่อนไปชม เพื่อจะได้เข้าใจการแสดงได้มากขึ้น 2. แต่งกายสุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับสถานที่ 3. ไปถึงสถานที่ก่อนเวลาแสดง 10-20 นาที 4. มีสมาธิในการชมตลอดเวลา ไม่ลุกจากที่นั่ง ไม่พูดคุยกัน 5. มีอารมณ์ร่วมในการแสดง ไม่เยาะเย้ยหรือล้อเลียนผู้แสดง 6. ปรบมือให้กำลังใจกับผู้แสดงในช่วงเวลาที่เหมาะสม 7. ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่อย่างเคร่งครัด เช่น ไม่นำอาหารหรือเครื่องดื่มมารับประทานขณะชมการแสดงเป็นต้น เราจะได้อะไรบ้างจากการชมการแสดง ประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการชมการแสดงมีดังนี้ 1. ทำให้ผู้ชมได้รู้จักท่ารำในการแสดง 2. ทำให้ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน 3. ทำให้เรามีความรู้ด้านดนตรีไทย 4. ทำให้เราเป็นผู้มีจิตใจแจ่มใสมีอารมณ์สุนทรี 5. ทำให้ได้รับความรู้ด้านศิลปะในแขนงต่างๆ ที่นำมาใช้ในการแสดง 6. ทำให้ได้รับคติสอนใจจากเรื่องราวและบทร้องในการแสดง ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ การจัดการแสดงนาฏศิลป์ในแต่ละครั้ง ผู้แสดงและผู้ชมควรรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มความสามารถ อีกทั้งผู้ชมควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามหลักการชมการแสดง และมารยาทของการชมการแสดง ซึ่งการมีมารยาทที่ดีนั้น ก็จะมีส่วนช่วยในการสนับสนุนนาฏศิลป์ไทยให้คงอยู่สืบไป ค่ะ นักเรียนก็ได้ทราบเกี่ยวกับหลักการชมการแสดงแล้ว ต่อไปถ้านักเรียนมีโอกาสได้ไปชมการแสดง หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการแสดง ไม่ว่าจะในฐานะผู้แสดงหรือผู้ชมก็ตาม ครูหวังว่านักเรียนจะปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามบทบาทนะคะ และอย่าลืมทำภาระงานที่ครูมอบหมายนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ